ก็ได้อยู่ที่
พี่แม็ก
ใจ รอ ก็ใจไม่รอ
เอคนมันรักน้องอ่ะ น่ารัก น่ารอยยิ้ม
ยังไงก็ได้อยู่ที่
ไออาร์มไปต่อคิว <laughs> พี่แม็กตัดพี่แม็กตัดผมสั้นแล้วน่ารักมาก
ใจ
ซูมอย่างวันนี้เจ๊ <laughs> พี่อากับพี่ชอปเปอร์เก่งเลิศมากเลยค่ะ แม็กคืองานดี <laughs> รักไอ้อากับน้องน้ำจ้าขอบคุณนะคะ ใครที่รักใครที่รักน้องอาร์มนะคะ
พี่แกนเราจะไปซ้ำซ่องเรากับฝากเจที่บ้านบ้านใส่คลิปเห็นป่ะ
ใครที่รักน้องอาร์มนะคะก็จะได้เจอพี่แม็กบ่อยๆนะคะ
เยอะมา สู้ซ้ำกัน
ฮะ
พี่น้องเนี่ยพี่เรียนบ่
กินแตงโมแล้วเมื่อกี้ พี่อาสุนาแม็กโอ้ยี่สิบ พี่แม็ก พี่แม็ก อ๋อ ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย เมื่อกี้มัน โทรศัพท์มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะมันซูมเอง โทรศัพท์มันชอบซูมเองตลอดเลยว่าเวลาเจอพี่แม็กนั้น หนูไม่รู้หนูไม่ได้ทำเด้อ ใช่ฮะเวทีเล็กมากนะครับ
อันนี้ปวดตื่นก็มีสามมีสามคน
แปลว่า แดนเซอร์อาจจะไม่ได้แดนเซอร์อาจจะได้ขึ้นทีละสองคนนะ รักน้องอาร์มมากมาย อีกคนหนึ่ง ร้านตองสองครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าร้านนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าร้านนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศหน้าร้าน ร้านตองสองนะครับอุ้ยตอนนี้ฝนกำลังลิ้นเลยพี่น้องนี่บรรยากาศดีมาก มีวิวเขามีวิวเอ่ยด้วยเนี่ยร้านตองสองนะครับใครที่ walk in ก็สามารถทักไปในเพจร้านตองสองได้เลยนะคะ ข้างหน้าจะเป็นหมูกระทะโอ้ยมือแรกน้องอ่ำสิมาดัน ลอยกินหมูกระทะอยู่นี่นะมือแรก นี่นะคะ ร้านตองสองนะครับ <laughs> ไม่จริงไม่ใช่นะทุกคนมันซูมเองเด้อ ว่าไม่ได้ซูมเด้อ บัตรเท่าไหร่นะพี่โบ๊ท โต๊ะละสามร้อยห้าสิบใช่ไหม
เอ่อบัตรบุคคลเหรอ รายคนตอนนี้อยู่ที่คนละสามร้อยห้าสิบบาทพี่น้องครับ มันมันค่อนข้างเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ่ได้แบบเป็นเป็นบางใหญ่นะ
อืม
เรารับจำนวนจำกัดก็คือต่างกันอาจจะได้แบบเต็มที่ประมาณสองสองร้อยกว่าคนอย่างประมาณนี้ครับพี่น้องครับบัตรหนังงานก็ยังว่างครับพี่น้องครับใครที่อยากให้กำลังใจผู้ชินจังนะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นหลายๆคนสามารถ มา walk in หน้างานได้เลยนะครับแน่นพี่น้องครับ
โอเค ได้อาจจะไปต่อคิวหลัก <laughs> ช่วยด้วย สองร้อยเก้าเก้าพี่อาร์ต <laughs> เรามาดูสาวกระโปรงเหียนสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
ไปอยู่เทียงผู้เบาไว้นั่งเคียง
ก็ได้กินหมูกระทะฟรีในมือนี้
ใจ
<laughs>
เฝ้าไปหลายบาทอายและโกนพ่อแม่นะ
เองก็เองก็หลอกกล้องรู้ใจเลย ใช่ ไม่รู้ทำไมกล้องกล้องตัวนี้เห็นคนหล่อทีไรมันจะแบบชอบซูมเองเด้อ ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้น้องอาร์มไปอยู่ คิวที่ห้าแล้วนะฮะตอนนี้
มันมีอยู่
เอาเลขบัญชีมาสิ <laughs>
ฉันตั้งหา น้ำสองลำบากที่กายฉันใจมองชมยงสาวในงอทุกคนคือพอนั่งเล่น
เออ ทักเพจน้องอาร์มมาเลยนะฮะทักเพจน้องอาร์มมาเลยนะฮะ <laughs> น้องอาร์มจะไปต่อคิวคิวที่ห้านะคะ จากคิวที่หนึ่งก็จะไปอยู่คิวที่ห้านะตอนนี้
อายและโตพ่อแม่นะฉันตั้งหาน้ำสองลำบากที่กาย
วันนี้แสดงที่นครพนมนะครับร้านตองสองนะครับ ซื้อที่ไหนละกล้องตัวนี้น้องอาร์ม
แต่พากันเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันปานเมาเพียวเพราะเงินไม่ใส่ลูกเดียว
ซูมยังไงเพื่อไงไม่ให้พี่แม็กรู้ตัวเลย เขาจะชอบนั่งยิ้ม พี่แม็กก็จะชอบนั่งยิ้มเด้อเขาก็ ลอยซูมเอาตอนเป็นยิ้ม
สาวกระโปรงสั้นหนังสือว่าหันใส่หนา
โอ๊ยเราไม่ได้ซูมกล้องมันซูมเอง
ขอเงินไม่ใส่ลูกเดียวไอ้เงินน้ำใจ แต่น้อง ขอเงินไม่ใส่ลูกเดียวอีกสองรอบ หมายถึงว่าหมายถึงว่าจบขอเงินไม่ใส่ลูกเดียวไอ้คือน้ำใจ
ไม่แน่ใจนะคะว่าทีมกล้องใหญ่ไรหรือว่า โทรศัพท์อะไรนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์
วันนี้วันนี้กล้องใหญ่หรือโทรศัพท์ไร
ไม่ใส่
วันนี้โทรศัพท์ไรนะครับ
ได้จ้ะ
ทีมบ่าวบูไทยไม่ได้มาด้วยนะครับวันนี้ทุกคน
อืมค่อยค่อยค่อย
อยู่บอกไกลจากร้าน ต้องรีบมาจองเลยเด้อนี่ จำนวนจำกัดเด้อในร้านนี้เพราะว่ามันร้านเล็กนะฮะ รับคนเยอะไม่ได้เด้อ
วัน พี่หอยนะได้ไหมพี่หอย
น้องอาเลขบัญชีอยู่ไหนสิ
ฮะ
เลขบัญชีนะฮะกสิกรนะฮะ
ฟังมือนี่วะ
ศูนย์สองสาม สามสองสี่หนึ่งสี่หกหกกสิกรไทยนะครับ <laughs> อีกรอบหนึ่งนะฮะ ศูนย์สองสามสามสองสี่หนึ่งสี่หกหกกสิกรไทยนะครับ
สอบเพลงอย่างอีกมัน พอหรือเปล่า
เอาเรียกอะไรบ่เนี่ย
ช่วยด้วย
กินของก็ได้เก็บของเก็บของ
โอเค
อ๋อ อุ้ยกล้องมันชอบเอียงนะ อ๋อ อุ้ยกล้องเป็นอะไรไม่รู้ ชอบเจอแต่คนหล่อ พี่แม็ก ชื่อคมศักดิ์นะครับ <laughs> ช่วยด้วย อย่าพิมพ์เลขบัญชีเยอะนะฮะทุกคน พี่แม็กยังไง พี่แม็ก กินข้าวหรือยัง เออ ไออัพอยู่คิวที่ห้านะคะ วันนี้เลขกี่ทุ่ม
เป็นห้าทุ่มครึ่งครับผม ห้าทุ่ม
เฮ้ย
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับ อี พี ที่จะมาถึงนี้นะครับรับเชิญโดยเต้าหยองแล้วก็
เต้าหยอง
นี่เต้ายองนี่ยองเรานี่พี่น้อง
สาวซ้ำจริงอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อ
ผมซื้อซัมจีน
ซ้อซ้อซ้อหรอกเดี๋ยวเพลงอย่างเด้อ
เพลงอีหยังลองให้มันให้มันได้ท่อนหนึ่งด้วย ให้ได้ท่อนหนึ่งด้วย
ซื้อซัมจีน ซื้อมันซัมจีน
โอ้
นี่แหละเบิร์ดเพลง
ลองในท่อนเดียวเลยนะ
ซื้อซัม
เพลงอีหยังคือมีท่อนเดียว
เพลงซัมจีน เล่นห้าทุ่มครึ่งนะครับผม
เราจะ let's go แล้วเหรอ จะ let's go แล้วเหรอ
บือแล้วนะคะทุกคน เราจะไปที่พักแล้วเราจะได้บอลบือนะคะ
ว้าว
สดชื่นนะครับวันนี้พร้อมแล้ว คือสู้พักแล้ว นี่นี่คือภาพแบบนี้
บอ
อยากเป็นสไปเดอร์
มีคนเห็นแล้วอะมีใครเห็นสไปเดอร์แมนบ้างสิ พี่เจนยังไงนี่พร้อมไหมคืนนี้
อ๋อน้อง อันนั้น ไงวะท้องเสีย
มันจูดติมันจูดติ
กินไฟเบอร์ ก็เลยมันมันก็เลยจูดหลายมันก็เลยบ่มีแห้ง
นะ
เดี๋ยวจะไปอัดเป็นร้อยห้าสิบกับสปอนเซอร์
แบบเพื่อนคุณสวัสดีครับ คือปกติไม่มีอะไรกินข้าว
ทุกคนรอดูนะแบบว่า อะไรนะ
ไม่
นี่ยังก่อน
ทำอะไรอยู่เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์เหรอ
แมนเมื่อกี้อาจารย์คอมเมนต์
ไม่มีอะไรก็บอกว่าวันนี้สบายดีกินข้าวอิ่มหลับแซ่บทุกอย่างไม่ได้เป็นอะไร
โอเค เราจะไปแล้วนะ เราจะไม่แพนกล้องไปหาพี่แม็กนะทุกคนเราจะเดินลงไปแล้วเราจะไม่แพนกล้องไปนะ โอ้ยโอ้ยทำไมกล้อง ทำไม ทำไมกล้องมันเป็นแบบนี้น้องอามไม่เข้าใจจริงๆ น้องอามไม่เข้าใจเลยว่าทำไมกล้องถึงเป็นแบบนี้เนี่ย ลงเลยเหรอ ลงเลยเหรอนี่ ทุกคนเราก็จะอำลาพาจากแล้วนะฮะ
ผมชื่อจำปี
เอาเร็วๆเข้า เข้าไป แล้วเข้าไป เอาอำลาเร็วๆอำลาเร็วๆ
อำลาพระจาก
เป็นอำนาจพาจากพี่ปากน้องนะ
โอ้ยฝนคือลิ้น
บ่จากไปไกลดอกครับผมอีกจักหน่อยเมื่อไหร่ไม่ที่เรา
หกสิบบาท
ในแต่งหน้าบ่ ในแต่งหน้าที่เรานะ
นะ
เด้อแต่งหน้าเด้อจะไล่ไม่เด้อพี่น้องเด้อ